โอเค วันนี้ก็ ไม่ได้อัดคลิปไปสักพักแล้ว วันนี้มาจับฉลากกันดีกว่าใน World of Tanks Blitz นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 22 สิงหาคม เป็นการจับฉลากของ เสาอากาศ หรือการจับรางวัล Antenna นะครับ ซึ่งนี่แหละหน้าตามันก็จะประมาณนี้ ซึ่งเราจะได้รถถัง A25 Harry Hopkins 1 เป็นโอ้คันนิดเดียวเอง ตัวเล็กมาก ยิง 3 นัดนัดละ 80 โอเค เราต้องใช้ Antenna ทั้งหมด 12 อันนะครับ ซึ่งเรามีอยู่ 12 อัน เห็นไหม โอเค คือสำหรับใครที่ยังไม่มี มันจะมีอยู่ในร้านค้าเว้ย แต่บอกก่อนเลยว่ากว่าจะสะสมได้นี้ก็ตั้งแต่ เริ่มต้นมิถุนาจนถึงตอนนี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดู ไอ้เหี้ยอันละ 3,500 โคตรแพงเลย ชุดละ 3,500 เพราะงั้นแล้วก็ได้ฟรีมาถือว่าคุ้มแล้ว มาสุ่มกันเลยดีกว่า คือมันรับประกันของ 12 ชิ้นอยู่แล้ว ดูอันแรกก่อนว่าจะได้อะไร สกรีน 250 อัน เอาไปใส่กับ ซีซั่น จริงๆไม่ต้องลุ้นอะไรมากหรอก เพราะว่าอีเวนต์นี่มันก็แค่ชวนมากๆเลย ดูนะ คูณ 10 โอเค ผมไม่รู้หรอกจะลุ้นไปทำไมในเมื่อเราก็ได้ของครบ 12 ชิ้นอยู่แล้ว ดูนะ กล่อง เห็นไหม ต่อไป เหลือ 8 อันนะครับ 8 อันที่ว่านี่คือนี่ รวมๆนี่หมดเลย ต่อไปได้ 10,000 ดาวทอง ผมอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้เป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับ ซึ่งผมก็จะมาอัดคลิปเหมือนเดิม แต่เกี่ยวกับการใช้ดาวประสบการณ์พิเศษ ในการอะไรนะ เปิดกล่องเพื่อรับของ ซึ่งไม่รู้จะได้สิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่า แต่ว่ามาลุ้นไปพร้อมกันดีกว่าพรุ่งนี้ โอเคได้ละ ดูสิเปอร์เซ็นต์ มันจะมากมันจะน้อยมันอยู่ที่ มันก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญอ่ะ เพราะ กดไปมันก็ได้ทุกชิ้นอยู่แล้ว เรามี 12 เลยได้อยู่แล้ว เห็นไหม จะไม่ถึงไหนเลยผมได้แฮร์ริงตันละไอ้แฮร์รี่ฮอปกินดิ แฮร์ริงตันว่าเลย ผมได้รถแฮร์รี่ฮอปกินละ โอเค เรดาร์ที่2 ถ้าเราสะสมได้ครบ 4 อัน เราจะสามารถแลกได้ 1,000 ทองเชียวนะ นี่อันที่3 อีกอันนึงเหลือ2อันละ อีกนี่รวมได้แล้ว แล้วก็อีโมจิ แล้วกูก็กดไปเลย ฟรี เรียบร้อย ปิด เสร็จละ จับฉลาก 12 อัน ครบแล้ว มีแค่นี้แหละ ยินดีด้วยคุณส่วนที่ส่งของจานรับสัญญาณทองครับ นี่ ดูสิ สามารถแลกได้1,000 ทองนะครับ ซึ่งแลกไหมแลกเลยเพราะว่าผมใช้ทองอยู่แล้ว ก็มาเปิดนี้ทั้งหมด10ใบกันเถอะ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อู้บัตรเมื่อกี้ผมเห็นบัตร แล้วได้มาทั้งหมดใบหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าเราจะได้รถอะไรมาขายทิ้งบ้าง คือไอ้รถ tier 2พวกนี้มัน tier 2 tier 3 tier 4มันไม่ได้มีอะไรจำเป็นอยู่แล้ว M3 D มันจะเคยได้ไปแล้วตอนซื้อ Battle Pass แต่เอาเถอะ มาเปิดก่อนนี้กันบ้าง แหลกแหลก แหลกโคตรเลย 1 2หู้ลายพรางตู้เกม arcade แล้วก็ไอ้รูปโปรไฟล์นี้ผมเหมือนจะเคยได้ไปแล้วนะ ลายพรางได้ลายพรางเพิ่มแล้วก็มาดูกันว่าจะได้ไอ้สีทองไหมอยากรู้ว่า ไอ้เซลล์พลังงานมันจะให้อะไรแต่ผมไม่เคยได้ผมได้แค่3อันล่างทั้งนั้นเลยดูนะ เห็นไหม <laughs> ผมได้จรวดซ้ำ คือได้ไปแล้วมันได้อีกอะดูดิ ย่อย1อัน โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละผมไม่ได้มาอะไรยาวหรอกเพราะว่า ผมก็แค่มา ดูนี่เฉยๆ อู้ดูสิ เจ้าหนู ดูสิมันขายได้ อู้ 1,200โอเค เดี๋ยวผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนละกันเพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยพออยู่แล้วการอัดแนวนอนวันนี้ก็ไปแค่นี้แหละบายเจอกันพรุ่งนี้